เขมรปล่อยรูปโปรโมทอังกอร์สงกรานต์ที่กัมพูชา ชาวเน็ตแห่ถามจะลอยกระทงหรือจะเล่นสงกรานต์เอาให้ชัด อย่างที่เราเคยเล่าข่าวไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชื่อวันสงกรานต์ที่ถึงแม้ว่าไทยเราเนี่ยจะจดกับยูเนสโกแล้วก็ยังดราม่ากันไม่จบนะครับ ล่าสุดสื่อเขมรหลายเพจช่วยกันประโคมข่าวนี้กันรัวๆ บางเพจถึงขั้นปล่อยรูปโปรโมทอังกอร์สงกรานต์ออกมา ซึ่งถ้าเอาภาษาเขมรออกไป อาจจะนึกว่านี่มันงานสงกรานต์ของไทยเลยทีเดียว เพราะมีทั้งชุดไทย มีทั้งการสาดน้ำที่มีรูปวัดไทยอยู่เบื้องหลัง มีการชกมวยที่ดูผ่านๆก็นึกว่ามวยไทย และมีการรำไทยที่นางรำเนี่ยใส่ชุดไทยกันฉ่ำๆแต่ที่พีคกว่านั้นคือมีรูปใส่ชุดไทยถือกระทง จนนึกว่าเป็นวันลอยกระทงกันเลยทีเดียวและแน่นอนครับว่าเมื่อเพจดังหลายเพจแชร์กันมา ก็ทำให้มีกองทัพโซเชียลไทยตามไปคอมเมนต์กันอย่างท่วมท้นเช่นเคย ว่าตกลงเหมาหมดทั้งลอยกระทงวันสงกรานต์ไปเลยใช่ไหม ซึ่งถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วที่กัมพูชาจัดงานอังกอร์สงกรานต์ก็เคยมีรูปนายฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาลอยกระทงวันสงกรานต์ออกสื่อมาแล้วเช่นกัน แต่ต่อมานะครับอยู่ๆสื่อกัมพูชาหลายสื่อเนี่ยก็พากันออกข่าวประมาณว่าในปีนี้เมืองเสียมเรียบจะไม่มีสงกรานต์ทำให้ชาวเขมรหลายคนพากันไปคอมเมนต์โวยวายว่ากลัวประเทศไทยจะฟ้องหรืออย่างไร เพราะประเทศไทยเนี่ยได้จดทะเบียนชื่อสงกรานต์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่กลุ่มเน็ตไอดอลเขมรกลับพูดไปอีกแบบนะครับ โดยพยายามจะโยงไปถึงศิลาจารึกที่นายฮุนมาเนตเคยพูดออกสื่อไว้ถึงคำว่าสังกรานติที่เป็นภาษาสันสกฤตจากประเทศอินเดีย อีกทั้งยังบอกว่าคำนี้เป็นของเขมร พวกเสียมเอาของเราไป เรามีสิทธิ์ใช้ชื่อสงกรานต์ซึ่งก็มีคนไทยนะครับ ตามไปคอมเมนต์ว่าถ้าอ้างถึงศิลาจารึกนั้น แล้วทำไมไม่ตั้งชื่ออังกอร์สงกรานติ เพราะสงกรานต์กับสังกรานติมันคนละคำกันเลย หรือกลัวว่าจะหลอกนักท่องเที่ยวไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเกิดเป็นประเด็นใหญ่โตในกัมพูชาขนาดนี้ ทางกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรถึงขั้นออกหนังสือมาชี้แจง โดยแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าคนที่ให้ข่าวว่าจะไม่มีงานอังกอร์สงกรานต์นั้นเป็นการบิดเบือนข่าว ซึ่งทำให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรนั้นเสียชื่อหรือเสียหายโดยในจดหมายทางกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาเนี่ยยังอ้างต่ออีกว่าประเพณีสงกรานต์นี้ได้มีการจัดในหลายประเทศไม่ได้เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่ง และยืนยันว่าถ้าจะฟังประกาศว่าจะจัดงานอังกอร์สงกรานต์หรือไม่ ให้ฟังประกาศจากกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาเท่านั้น ข่าวอื่นถือว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จโดยเมื่อไล่อ่านทั้งหมดแล้วก็แปลได้ว่าอาจจะจัดก็ได้ ซึ่งมีคนไทยหลายคนแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าทางกัมพูชาเนี่ยน่าจะกำลังหารือเพื่อแก้เกมเรื่องชื่อสงกรานต์กันอยู่แน่นอน ว่าจะใช้ชื่อสงกรานต์ยังไงไม่ให้โดนฟ้องหรือโดนมองว่าไปก๊อปปี้ไปเคลมของประเทศไทยมาและแน่นอนครับว่าโซเชียลเขมรเนี่ยพากันคอมเมนต์เดือดว่าไปกลัวพวกเสียมมันทำไมใช้ชื่อสงกรานต์ไปเลยชื่อนี้เป็นของกัมพูชามันจะทำอะไรเราได้ซึ่งก็ได้มีนักวิชาการของเขมรคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์เองเลยว่าตั้งแต่โตมาจนผมหงอกเต็มหัวเห็นมีแต่ใช้ชื่อโจรชนำขเมยเท่านั้นแล้วทำไมอยู่ๆปีที่แล้วเปลี่ยนมาใช้ชื่ออังกอร์สงกรานต์ทำไมถึงไม่ใช้ชื่อของเขมรแล้วทำให้มันเป็นประเพณีของกัมพูชา และถ้าย้อนกลับไปดูข่าวจากทางสื่อกัมพูชาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับจะพบว่ามีการออกข่าวว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยอาจเกิดภัยแล้งน้ำไม่พอใช้หนักกว่าปีที่แล้วทำให้รัฐบาลแห่งกรุงพนมเปญสั่งห้ามเล่นน้ำห้ามสาดน้ำหรือกว้างถุงน้ำและห้ามเล่นแป้งรวมไปถึงการขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันบนท้องถนนในช่วงวันหยุดปีใหม่เขมรที่กำลังจะมาถึงในขณะที่กรมทรัพยากรน้ำจังหวัดพระตะบองได้ออกประกาศวิกฤตการขาดแคลนน้ำไปเรียบร้อยแล้วอีกทั้งยังเร่งให้ฝ่ายเอกชนช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนเพราะจะส่งผลกระทบไปถึง 4,000 ครอบครัวที่อาจจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้เลยทีเดียวแต่วัยรุ่นชาวเขมรก็ไม่ได้เชื่อฟังประกาศนี้แต่อย่างใดนะครับเพราะล่าสุดสื่อขแมไทม์ได้ออกข่าวว่าทางการกัมพูชาเนี่ยจับวัยรุ่น 113 คนที่รวมตัวกันเล่นน้ำพร้อมอุปกรณ์ของกลางในมืออาทิเช่นปืนฉีดน้ำหรือแม้กระทั่งการเอาน้ำใส่ถุงแล้วไล่ปากันโดยทั้งหมดนั้นเป็นนักเรียนชาย 89 คนและหญิงอีก 24 คนจากโรงเรียนมัธยม 16 แห่งซึ่งการที่เอาน้ำใส่ถุงแล้วไล่ปากันแบบนี้นะครับถือว่าอันตรายมากซึ่งถ้าเกิดขึ้นในไทยแบบนี้นะครับถ้ามีใครเอาถุงน้ำมาปาแบบนี้ก็สามารถแจ้งตำรวจจับได้เช่นกันส่วนเพจดังของไทยอย่างเพจอาเซียนมองไทยนะครับก็ได้ฟาดกลับเรื่องที่กระทรวงวัฒนธรรมเขมรหรือแม้แต่การที่นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของกัมพูชารวมทั้งเน็ตไอดอลเขมรทั้งหลายที่ชอบอ้างศิลาจารึกคำว่าสังกรานติว่านั่นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์อะไรในปัจจุบันเลยโดยเฉพาะการเล่นน้ำสาดน้ำปะแป้งหรือแม้แต่การใส่ชุดไทยก็ไม่ได้มีใส่ไว้ในศิลาจารึกแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นถ้าจะเหมารวมชื่อแล้วเอาไปเคลมมั่วๆว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมประเทศไหนก็จัดงานสงกรานต์โดยจะอ้างแบบนั้นไม่ได้และถ้าจะอ้างว่าเป็นต้นฉบับจริงๆนั้นชื่อสังกรานตินี้ก็มาจากประเทศอินเดียต่างหากที่น่าจะเป็นเจ้าของชื่ออย่างแท้จริง ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยฟังข่าว เกี่ยวกับที่นายฮุนมาเนตอ้างถึงศิลาจารึกนี้ แถมยังบอกด้วยว่าจะยื่นจดชื่อสงกรานต์กัมพูชากับยูเนสโกเช่นกัน ก็สามารถย้อนไปฟังข่าวนี้กันได้เลยครับ เขมรลั่นเตรียมยื่นจดสงกรานต์กัมพูชา อ้างวัฒนธรรมคล้ายกันจึงไม่ผิดอะไร ถ้าจะขึ้นทะเบียนสงกรานต์กับยูเนสโก โอ้ว้าว ไม่ผิดอย่างที่คิดไว้ แต่เกินความคาดหมายไปเยอะเลย เพราะเคยเล่าข่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าหลังจากที่ไทยเรายื่นจดทะเบียนชื่อสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโกไปเรียบร้อยแล้ว ทางฝั่งกัมพูชาณตอนนั้นได้ออกมาคอมเมนต์อย่างท่วมท้น และก็มีซีเลบเขมรคนหนึ่งได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็แค่จดคำว่าสงกรานต์ in Thailand ที่หมายถึงสงกรานต์ในประเทศไทย ไม่ได้จดว่าสงกรานต์ of Thailand ที่หมายถึงสงกรานต์ของไทยสักหน่อย ดังนั้นกัมพูชาเนี่ยก็ยังจะใช้ชื่อสงกรานต์ได้อยู่ดี ซึ่งณตอนนั้นนะครับ เราก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าคอยดูดิ เดี๋ยวสงกรานต์เมษานี้ กัมพูชาก็จะใช้คำว่าสงกรานต์เพื่อจัดงานต่อไปอย่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น อีกทั้งยังอ้างว่าคำว่าสงกรานต์นั้นเป็นคำของเขมรที่ไทยเอาไปใช้ โดยอ้างถึงศิลาจารึกที่เคยถกกันไปแล้วว่านั่นไม่ใช่ภาษาเขมรอะไรเลย และถึงแม้ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาทางยูเนสโกได้ออกเอกสารประกาศนียบัตรการขึ้นทะเบียนสงกรานต์อย่างเป็นทางการให้กับประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว จนทางฝ่ายราชการไทยได้ออกมาแสดงความยินดีกันทั่วหน้า พร้อมแพลนจัดงานมหาสงกรานต์ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้อย่างยิ่งใหญ่ไปทั่วประเทศแล้วก็เถอะแต่ล่าสุดทางเขมรได้ออกมาประกาศโดยผู้นำของประเทศนายฮุนมาเนตที่เป็นถึงนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ว่าทางเราเนี่ยก็จะยื่นจดชื่อสงกรานต์กัมพูชาเช่นกัน โดยสื่อคแมร์ไทม์เจ้าเดิมได้ออกมาตีแผ่ข่าวนี้ แปลเนื้อหาเป็นไทยได้ประมาณว่ากัมพูชาเตรียมขึ้นบัญชีสงกรานต์ในกัมพูชา หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ประมาณว่าสงกรานต์ in Cambodia เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชากล่าวว่าในอนาคตกัมพูชาเนี่ยยังมีสิทธิ์ขอยื่นจดทะเบียนสงกรานต์ในกัมพูชาในรายการมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติกับยูเนสโกด้วยเช่นกันซึ่งนายฮุนมาเนตได้กล่าวด้วยตนเองในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่ากลับจากมาเยี่ยมเยียนไทยเจรจากับไทยจนพึงพอใจแล้วกลับถึงกัมพูชาปุ๊บก็ประกาศจะขอยื่นจดชื่อสงกรานต์เป็นของตนเองด้วยทันที ซึ่งนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชายังอ้างต่ออีกว่าคำชี้แจงของนายฮุนมาเนตทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีความเข้าใจผิดของสาธารณชนว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนสงกรานต์ in Thailand อยู่ในบัญชีมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติกับยูเนสโกแสดงถึงความพิเศษเฉพาะของประเทศไทยไปแล้วแต่ในทางตรงกันข้ามนายฮุนมาเนตได้เน้นย้ำว่าเทศกาลสงกรานต์มีการเฉลิมฉลองในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธต่างๆซึ่งในขณะที่ประเทศไทยได้จดคำว่าสงกรานต์ in Thailand ไปแล้วทางกัมพูชาก็จะเริ่มพิจารณายื่นจดสงกรานต์ in Cambodia ในภายหลังเช่นกันโดยอ้างว่าวัฒนธรรมของไทยและเขมรมีความคล้ายคลึงกันเหมือนกับที่มวยไทยและกุนขแมร์อีกทั้งสงกรานต์ในประเทศไทยและสงกรานต์ในกัมพูชาก็มีความสำคัญทางวัฒนธรรมเหมือนกันดังนั้นจึงไม่มีอะไรผิดที่กัมพูชาจะขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกด้วยและอย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดบานปลายไปสู่ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตได้เรียกร้องให้ประชาชนอย่ามองว่าประเด็นทางวัฒนธรรมเป็นความขัดแย้งกับประเทศไทยและอ้างต่ออีกว่าในปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกกำลังเฉลิมฉลองสงกรานต์รวมถึงบังกลาเทศกัมพูชาลาวเมียนมาศรีลังกาไทยอีกทั้งบางส่วนของอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือหรือบางส่วนของเวียดนามและใน 12 ปันนาที่ประเทศจีนก็ยังมีซึ่งหากประเทศไทยจดทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยไปแล้วนั่นจะไม่ขัดขวางการจดทะเบียนสงกรานต์ในกัมพูชาหรือสงกรานต์ในประเทศอื่นใดในอนาคตและยังได้อ้างถึงคำว่าสงกรานต์ที่ปรากฏอยู่บนจารึกที่วัดของเราโดยบอกว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตที่มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียแปลว่าวงจรของเวลาตลอดทั้งปี ดังนั้นมรดกที่จับต้องไม่ได้นั้นถือกำเนิดมาจากมนุษย์ เนื่องจากความรู้ประเพณีและการปฏิบัติของผู้คนในสมัยโบราณนั้นอยู่เหนือขอบเขตของประเทศในปัจจุบัน ความรู้บางอย่างที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นยังคงรักษาเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ ในขณะที่ความรู้บางอย่างจะปรับตัวหรือพัฒนาตามบริบท โดยขั้นตอนของยูเนสโกเนี่ยได้กำหนดให้ทุกประเทศมีโอกาสที่จะลงทะเบียนมรดกที่จับต้องไม่ได้ทุกๆ2ปี ซึ่งถ้าถอดคำพูดของนายฮุนมาเน็ตมาแปลเป็นไทยให้เข้าใจได้ง่ายๆอีกทีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนการเคลมวัฒนธรรมไทยทั้งหมด ยิ่งถ้าอ้างไปถึงมวยไทยแล้วเปรียบกับกุนขแมร์ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ากุนขแมร์นั้นไม่มีอยู่จริงเพิ่งคิดและจัดตั้งขึ้นมาเองไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วไปอ้างอิงถึงโบกตอที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงท่าไร่รำเท่านั้น อีกทั้งยังวาดรูปท่าต่างๆขึ้นมา โดยปรมาจารย์ที่อวดอ้างตนเองขึ้นมา ทั้งที่ไม่เคยขึ้นชกในสังเวียนใดๆเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งชาวเน็ตไทยและเขมรมาคอมเมนต์จำนวนมาก หนุ่มเขมรคนนี้บอกว่าสงกรานต์เป็นของเขมร พวกเสียมขโมยของเราไปเราต้องรีบขึ้นทะเบียนวัฒนธรรมของกัมพูชาทั้งหมดก่อนที่พวกเสียมจะขโมยไปจดเพิ่มอีก สาวกัมพูชาอีกคนคอมเมนต์บอกว่าสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชาให้ยื่นจดคำว่าสงกรานต์รวมทั้งสบายที่เป็นชุดเขมรโบราณ อีกทั้งผ้าขาวม้า และก็อย่าลืมงานเทศกาลน้ำด้วย ซึ่งก็น่าจะหมายถึงงานลอยกระทงของไทยนั่นแหละ กลับมาดูคอมเมนต์จากทางฝั่งกองทัพโซเชียลไทยกันบ้างนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นไงล่ะ มาเยือนไทยขอให้รัฐบาลไทยช่วยปราบปรามแรงงานเขมรที่จะมาประท้วงนายฮุนมาเน็ต ทางการไทยเนี่ยรีบไปจับ แล้วพอเจรจาได้สิ่งที่พึงพอใจ กลับบ้านไปปั๊บ ประกาศจดสงกรานต์ทันที กระทรวงวัฒนธรรมไทย ทุกวันนี้ยังมีคนทำงานกันอยู่ไหม ที่กัมพูชาเนี่ยกล่าวหาว่าวัดไทยไปก๊อปปี้นครวัด กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชารีบยื่นหนังสือขอตรวจสอบในทันที แต่พอกัมพูชาเคลมทั้งมวยไทย ชุดไทย ลอยกระทง แล้วนี่ยังจะเอาสงกรานต์อีก แต่ทางการไทยกลับเงียบกริบขนาดนี้ หรือมีใครกลัวเสียผลประโยชน์ ถ้าจะยื่นหนังสือท้วงติงกับกัมพูชา ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับแสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่าคงไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วเขาเปิดหน้าเล่นกันแล้วเพราะขนาดผู้นำระดับประเทศยังกล้าประกาศออกมาแบบนี้ต่อไปชุดไทยต่อให้เราขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเขมรก็จะยื่นจดตามอยู่ดีเพราะอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ก็พยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ตนเองขึ้นมาใหม่โดยลอกจากไทยไปทั้งสิ้นและที่ร้ายกว่านั้นคือลอกไปไม่พอแต่กลับมาบอกว่าเป็นพวกเสียมที่ไปขโมยของเขามา คอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับหนุ่มไทยคนนี้คอมเมนต์บอกว่าไม่แปลกใจที่กัมพูชาจะอยากได้วัฒนธรรมของไทยเพราะทั่วโลกเขารู้จักกันหมดแล้วไทยเสียเงินหมดงบโปรโมทไปเท่าไหร่กว่าจะเป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้เขมรไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ก๊อปไปแล้วบอกว่าเป็นต้นฉบับเป็นวัฒนธรรมร่วมเหมือนที่นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอ้างคิดดูเถอะว่าคนทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวงานสงกรานต์ในประเทศไทยทำรายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่งกี่หมื่นกี่แสนล้านกัมพูชาแค่บอกว่าเฮ้ยที่นี่เราก็จัดเราก็ยื่นจดชื่อสงกรานต์เหมือนกันเพราะงั้นมันต้องมีแน่ๆชาวต่างชาติที่เขาไม่รู้ความเป็นมาแล้วก็หลงไปเที่ยวกัมพูชาโดยที่ฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยแทบไม่ต้องลงทุนโปรโมทอะไรเลยแค่เกาะกระแสใช้ชื่อร่วมแต่งชุดไทยทำอะไรให้เหมือนไทยอย่างทุกวันนี้นะครับมีร้านให้เช่าชุดให้นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นชุดเขมรโบราณแล้วเดินถ่ายรูปในนครวัดมีใครไปทำอะไรเขาได้ไหมล่ะส่วนผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เคยฟังข่าวดราม่าเกี่ยวกับชื่อสงกรานต์ในกัมพูชามาก่อนก็สามารถย้อนฟังกันได้เลยครับ